วันนี้จะมาเปลี่ยนกระถางถมยาประแป้งนะครับ ก็คือตัวนี้แหละ ใบสีชมไอมันจะมีจุดสีชมพู ข้างหลังจะเป็นสาวน้อยประแป้งนะครับ ตัวนี้สาวน้อยประแป้ง สวย อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเจ้าเจ้ากรุงอะไรนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นไกเซอร์หรือเดนมาร์ก แต่ก็สวยดี อันนี้พญาเสวต หลบๆอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นอีเหนา ยังไม่งอก เพิ่งได้แค่นี้นะครับ ตัวนี้สวย มีสองต้นในหนึ่งกระถาง ซื้อมาห้าสิบบาทครับ รากเขามันทะลุกระถางแล้ว ก็เลยจะต้องเปลี่ยนกระถาง วันนี้เปลี่ยนอันนี้ก่อน เดี๋ยววันไหนว่างๆจะเปลี่ยนด้านหลัง เดี๋ยวจะแยกตัวนี้ ไม่รู้ว่าจะแยกหรือจะเปลี่ยนกระถางให้เขาดี แต่ว่าเป็นพุ่มอย่างนี้มันก็สวยดีอยู่แล้วครับ ผมว่ามันสวยดี ยกเว้นมีใครอยากได้เดี๋ยวจะแบ่ง อันนี้ก็เดี๋ยวว่างก็มาเปลี่ยนกระถาง แต่วันนี้เปลี่ยนกระถางอันนี้ก่อนถมยา เพราะมันเล็กมากนะครับ ของต้นอื่นเขากระถางใหญ่ โอเค แล้วผมจะเปลี่ยนกระถางจากไซส์นี้นะครับ รากเขาล้นแล้ว เห็นไหม มาใส่ไซส์นี้ เนาะ แล้วก็จะปล่อยให้เขาแตกกอไปเรื่อยๆ ตัวเล็ก ดินปลูกผมผสมแค่ดินใบก้ามปูนะครับ ตัวนี้ มีดินใบก้ามปู มีแกบเผานะครับ มีขี้วัวแห้ง ตากแห้ง แล้วก็มีกาบมะพร้าวสับแช่น้ำนิดหน่อยนะครับ วัสดุเดิมของเขาก็ที่มาจากร้านก็จะเป็นแกลบซะส่วนใหญ่นะครับ ก็หลุดง่ายมาก มันก็จะมีพวกแมงอะไรสักอย่าง ก็ไม่ต้องไปทำอะไรมันนะครับ ถ้ามันไม่แตกให้มันอยู่แบบเนี้ย แล้วเราก็วางในกระถางใหม่ได้เลย ผมจะใส่อันเดิมก่อน ก็ใส่ดินลงไป ดินใหม่ลงไปนะครับ ก็วัดไซส์ดูว่าถ้าวางลงปุ๊บมันจะพอดีไหม อันนี้พอดีละ เดี๋ยวผมจะโรยสตาร์เกิลจี ผมจะใส่สตาร์เกิลจีด้วยนะครับ พอดีเห็นแมลงมันเยอะในกระถางเดิม พวกแมง ที่อาศัยอยู่ในกระถาง แล้วก็โรยลงไปช้อน ลองพื้นก่อน ก็ใส่ ตัวนี้ลงไป ถมยาประแป้งของเรา ก็ใส่ดินเข้าไปครับ เขาจะเอ็นๆหน่อยเพราะเขาเอียงหาแสง ตอน เอ่อ ที่ตั้งตอนแรกมันอยู่ มุม ของสวน แสงจะไม่ค่อยถึง ผมโรยอีกก่อน แมงเยอะซะเหลือเกิน ลงไปอีกนิดนึงนะครับ สตาร์เกิลจี ป้องกันพวกแมลงมาไข่ในเนี้ย แล้วก็อาศัยแล้วขุด ขุดรังอยู่ในกระถางเรา เนี่ยเนี่ย ไม่ต้องกดเยอะนะครับ แค่ขอบ นี่เรียบร้อย เดี๋ยวรดน้ำก็ไปวางที่เดิมได้ เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวผมจะเอาเขากลับไปวางที่เดิมเนาะ เรียบร้อย เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเปลี่ยนกระถางนี้นะครับ เอ่อ เจ้ากรุงไกเซอร์หรือเจ้ากรุงเดนมาร์กนี่แหละ สองชื่อนี่แหละ แต่ผมไม่มั่นใจว่าคืออะไร